เดี๋ยวสวนสวยจะขึ้นรายละเอียดให้นะคะว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะ
ความสำคัญกับ ต้นบอนสีของเรามากๆนะคะ ช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ใบให้แข็งแรงนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำวัสดุคลุมหน้าดินในกระถางของบอนสีสวยๆของเราแบบนี้นะคะ เพื่อที่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวรับกับหน้าร้อนในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ บอนสีของเราจะต้องควบคุมความชื้นในกระถางแบบนี้นะคะ ไว้ให้ได้ตลอดทั้งวัน เพราะวัสดุคลุมหน้าดินในกระถางของต้นบอนสีของเรานะคะ มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ บอนสีที่บ้านของสวนสวยนะคะ จะมีวัสดุคลุมหน้าดินอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่วันนี้สวนสวยจะมาแชร์วิธีการนะคะทำวัสดุคลุมหน้าดินนะคะ ในกระถางแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าวัสดุคลุมหน้าดินที่บ้านสวนสวยนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ วัสดุคลุมหน้าดินที่บ้านสวนสวยใช้นะคะ จะอุดมไปด้วยสารอาหารนะคะ แร่ธาตุต่างๆนะคะ จะมีวัสดุประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่งใบก้ามปูนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นใบก้ามปู ที่ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ ทุกคนอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะคะ แบบนี้ก็คือจะเป็น ใบก้ามปูเก่านะคะ ที่สวนสวยได้ทำการหมักกองรวมกันไว้แบบนี้แล้วนะคะ ใบก้ามปูนี้จะมี ปริมาณที่เยอะกว่าเพื่อนนะคะเดี๋ยวสวนสวยจะขึ้นรายละเอียดให้นะคะ ว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็จะมีใบก้ามปูนะคะ ที่ผ่านการหมักแล้วนะคะสองมีใบมะขามแห้งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ใบมะขามนะคะหนึ่งส่วนเพิ่มความเป็นกรดให้กับดินนะคะ และก็สามนะคะก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะคะนี่ค่ะกาบมะพร้าวที่อ่าเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นหนึ่งส่วนนะคะ กาบมะพร้าวหนึ่งส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็สี่นะคะจะเป็นปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปุ๋ยคอกเก่าที่เราผ่านการหมักมาแล้วนะคะ แล้วก็ จะเป็นเปลือกไข่บดละเอียดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเห็นเป็นเศษขาวๆเล็กๆนะคะ จะเป็นเปลือกไข่บดละเอียดนะคะ เป็นการเพิ่มสารอาหารด้านแคลเซียมนะคะ และก็จะมีปุ๋ย ปุ๋ยละลายช้านะคะ รวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี ดินนะคะดินถุงนะคะ นิดหน่อยนะคะ ทุกคน ทั้งหมดนี้นะคะ รวมกันและที่สำคัญนะคะ ที่สวนสวยใช้เติมลงไปนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้เรียกว่าปุ๋ยแหนแดงนะคะอ่าทุกคนรู้จักแหนแดงใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือแหนแดงแห้งนั่นเองค่ะ แต่สวนสวยจะเรียกว่าปุ๋ยแหนแดง เนื่องจากแหนแดงนี่เขามีคุณสมบัติพิเศษมากๆนะคะอ่าเพราะว่าในแหนแดงนี้จะมีธาตุไนโตรเจนเป็นจำนวนมากเลยค่ะทุกคน มีความสามารถพิเศษนะคะ ตรึงไนโตรเจนในอากาศมาไว้ในตัวของเขานี่นะคะ ปกติแล้วธาตุไนโตรเจนนะคะ จะมีอยู่ในอากาศเป็นจำนวนมากเลยค่ะทุกคน แต่ในพืชบอนของเรานะคะ ไม่สามารถดูดซับไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศมาใช้ได้นะคะ ต้องใช้ผ่านปุ๋ยของแหนแดงแบบนี้นะคะ เพราะว่าแหนแดงเขาสามารถนะคะ มีความสามารถพิเศษมากๆในการตรึงไนโตรเจนในอากาศนะคะ มาไว้ในตัวของแหนแดงตัวนี้นะคะ และเมื่อเรานำแหนแดงมาทำเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยแห้งแบบนี้นะคะ เรานำมาผสมกับวัสดุคลุมหน้าดินแบบนี้นะคะ เมื่อเรานำแหนแดงแห้งตัวนี้นะคะ เราจะใช้แบบสดก็ได้แบบแห้งก็ได้นะคะ เราจะนำมาผสมรวมกันกับวัสดุคลุมหน้าดินแบบนี้นะคะ ทุกคน เขาจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นตัวช่วยเพิ่มธาตุไนโตรเจนในดินนะคะอ่าเพราะว่าธาตุไนโตรเจนนี้มีความสำคัญกับอ่าต้นบอนสีของเรามากๆนะคะ ช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ใบให้แข็งแรงนะคะ ทุกคน แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่นะคะ การเติมอ่าแหนแดงลงไปในวัสดุปลูกแบบนี้นะคะ ต้องมีอัตราส่วนที่พอเหมาะนะคะ เนื่องจากแหนแดงเขามีไนโตรเจนนะคะ ลักษณะของไนโตรเจนก็จะไปอ่าบำรุงนะคะ ต้นใบนะคะ แต่ถ้ามันได้เยอะเกินไปนะคะ ทุกคนอาจจะทำให้ลำต้นเขาสูงอวบนะคะ แล้วก็ถ้าเยอะนะคะ อาจจะทำให้เกิดการเปื่อยการเน่าของอ่าพืชที่มีลักษณะเป็นพืชอวบน้ำแบบนี้นะคะ ทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นการใส่แหนแดงนะคะ ก็มีข้อจำกัดนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเขามีอ่าลักษณะมีธาตุไนโตรเจนเยอะนะคะ โอ้โห เราใส่เข้าไปแบบอย่างเยอะแยะมากมายไม่ได้นะคะ อัตราส่วนที่สวนสวยใช้นะคะอ่าประมาณหนึ่งขีดนะคะ ทุกคนหนึ่งขีดต่อวัสดุคลุมหน้าดินที่ผสมรวมกันแล้วแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็คืออัตราส่วนที่ใช้ในการผสมนะคะแหนแดงตัวนี้นะคะ จะเป็นสดเป็นแห้งใช้ได้หมดนะคะ ทุกคน แล้วก็ใช้กับวัสดุคลุมหน้าดินหรือว่าดินปลูกนะคะ ใช้ผสมรวมกันได้นะคะหนึ่งกิโลกรัมของวัสดุคลุมหน้าดินตัวนี้นะคะ ผสมแหนแดงลงไปประมาณหนึ่ง หนึ่งขีดนะคะ ทุกคนอ่าอันนี้คืออัตราส่วนนะคะคร่าวๆอาจจะมากน้อยลดหลั่นกันไปนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คืออธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจก่อนนะคะ เขามีธาตุไนโตรเจนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วยบำรุงลำต้นนะคะอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะแหนแดงเนี่ยค่ะฮอตมากๆ เพราะว่าอ่าเรารู้ประโยชน์นะคะ ก็คือสวนสวยก็ปลูกไว้นะคะแหนแดงปลูกไว้ใส่กะละมังใส่บ่อไว้นะคะ บ่อปูนซีเมนต์แล้วก็อยู่ในกลางแจ้งนะคะ เขาแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วมากๆเลยค่ะ ตัวนี้สวนสวยจะนำมาตากแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้นะคะ การตากแห้งก็ใช้ระยะเวลาประมาณถ้าแดดจัดๆทั้งวันเลยนะคะ ก็ สองสาม วันนะคะ เขาก็จะแห้ง แบบนี้เลยค่ะทุกคนเขาก็จะเริ่มแห้งเริ่มดำลงนะคะ เราก็สามารถเก็บเขาไว้ใช้ได้นานนะคะ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้เยอะ ถ้าเราไม่เก็บเขาออกนะคะ มันจะแน่นเต็มบ่อไปหมดเลยค่ะทุกคนก็คือต้องต้องเก็บเขาไว้นะคะอ่ะอัตราส่วนในการผสมนะคะหนึ่งกิโลของวัสดุปลูกหรือดินหรือวัสดุที่เราใช้นะคะ ต่อแหนแดงหนึ่ง หนึ่งขีดนะคะหนึ่งกิโลกรัมต่อหนึ่งขีดนะคะทุกคนอ่าแต่อย่าใส่เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีผลเสียต่อไม้อวบน้ำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะนำดินพวกนี้ไปใช้กับไม้อื่นไม้ยืนต้นนะคะ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ใส่เพิ่มปริมาณขึ้นไปได้อีกนะคะ เพราะว่าตัวนั้นเป็นไม้ยืนต้นไม้เนื้อแข็งเขาอาจจะต้องการไนโตรเจนที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้เราจะนำมาใช้กับบอนสีนะคะ เพราะฉะนั้นบอนสีของเราเป็นไม้อวบน้ำนะคะ ทุกคนอย่าลืม ถ้าเขาได้รับ สารอาหารอะไรที่มากเกินไปเยอะเกินไปจะทำให้ ใบลำต้นของเขาเปื่อยเน่านะคะ ใบไหม้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นการใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องอยู่ในความพอดีพอเหมาะพอสมควรนะคะ เมื่อเรารู้อัตราส่วนแล้วนะคะ เราก็จะ ผสมเลยค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็คือส่วนสวยได้เตรียมมาพอดีแล้วนะคะ วิธีการก็คือผสมลงไปในวัสดุคลุมหน้าดินแบบนี้เลยนะคะอ่าผสมลงไปเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นวัสดุคลุมหน้าดินที่เต็มไปด้วยนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองค่ะทุกคน ครบเลยนะคะ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ไนโตรเจน แคลเซียมนะคะ และก็ธาตุอาหารที่ได้จากปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้าเขาจะมีธาตุอาหารนะคะ สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ของพืชอยู่แล้วนะคะ แต่เรานะคะจะใช้เพียงน้อยนิดนะคะ เพราะว่าในการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ มันจะทำให้ดินเราเสื่อมสภาพเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำ อ่า เราใช้แค่เพียงเป็นอาหารเสริมของเขาเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน เพื่อที่ต้องการให้สารอาหารในนี้มันครบนะคะ ส่วนทีนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคน อ่า ถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะ ถ้าเราใช้ไม่หมดในครั้งเดียวนะคะ เราก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ทุกคนอย่าให้ตากแดดเพราะสารอาหารของเรานะคะ จะเสื่อมสภาพได้นะคะ ถ้าทุกคน อ่า วางเขาไว้ตากแดดนะคะ ต่อให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ธาตุอาหารก็จะระเหยออกไปนะคะ ทุกคน อ่า เพราะว่าธาตุอาหารนี้จะมีลักษณะระเหยเป็นก๊าซออกไปในอากาศนะคะ สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะคะ ทุกคน อ่า นี่ก็คือวิธีการเก็บรักษาด้วยนะคะ ส่วนสวยก็จะบอกใน อ่า คุณทั้งคุณทั้งโทษใน ในคราวเดียวกันไปเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ได้นะคะ วัสดุปลูกของเรานะคะ ถ้าเรานำแค่ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวเฉยๆมาโรยที่หน้าของกระถางก็ได้นะคะ จะได้แค่ รักษากักเก็บความชื้นอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเมื่อเราทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะได้ทั้งวัสดุคลุมหน้าดินนะคะ ที่รักษาความชุ่มชื้นของดินในกระถางบอนสีแบบนี้นะคะ ทุกคนและเราก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายลงไปเวลาเรารดน้ำนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้นะคะ พืชของเราบอนของเรานะคะ สามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆที่แบบมีหลายขั้นตอนนะคะ ทุกคนอ่ามันเหมาะสำหรับ บอนสีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าใช้นะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะคะ บอนสีของทุกคนนะคะ ที่เลี้ยงนอกตู้แบบสวนสวยแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ต้นที่เพิ่งเพาะหรือว่าไม้อื่นๆนะคะ สวนสวยใช้วิธีนี้หมดนะคะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ก็คือต้นนี้พิงสปอร์ตสวนสวยก็ได้ใช้เหมือนกันนะคะ เรารดรดรดน้ำผ่านลงไปทุกวันนะคะ ปุ๋ยสารอาหารที่อยู่ในในดินนะคะ ในวัสดุคลุมหน้าดินตัวนี้นะคะ จะละลายนะคะ จะละลายย่อยสลายลงไปนะคะ ให้บอนสีของเรานะคะ ได้ดูดซึมไปใช้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สวนสวยนำมาแชร์นะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สวนสวยใช้ในการนะคะ เป็นวัสดุคลุมหน้าดินนะคะ ซึ่งมีความโปร่งนะคะ โปร่งและเบาและมีสารอาหารครบถ้วนนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนอ่าอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่สวนสวยใช้ดูแลต้นไม้นะคะ ทุกต้นแล้วก็บอนสีนะคะ ในสวนบ้านของสวนสวยนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่โตนะคะ ใหญ่กว่ามือของสวนสวยนะคะ ทุกคนดู ต้นนี้ปลูกมาได้ประมาณสี่เดือนเองนะคะ ตัวนี้เกิดจากการผ่าชิ้นหัวเท้าสหัสเดชะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรีปีกกินนารีตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่านี่ค่ะ หลอดใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็ฟื้นตัวเร็วมากๆเลยค่ะ สีเบญจรงค์นะคะ ผ่านการเป็นโรคมาอย่าง รุนแรงนะคะ สวนสวยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ ตัวนี้ ตอนนั้นเหลือแต่ตอเลยค่ะ ผ่านมายังไม่ถึงเดือนนะคะ แทงหลอดใหม่แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นหลอดใหม่ที่เพิ่งแทงและกางขึ้นมานะคะ ส่วนกำลังนี้ค่ะ ท้องโตค่ะ ทุกคนเห็นไหม อมองชัดไหมคะ นี่ค่ะ ท้องเขากำลังโตกำลังจะแทงหลอดใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อีกไม่นานนะคะ วันสองวันนี้ก็จะได้เห็นหลอดใหม่ของสีเบญจรงค์นะคะ และเขาก็จะต้องสวยใบใหญ่นี่นะคะ สวนสวยก็จะใส่นะคะ วัสดุคลุมหน้าดิน อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับนะคะ ดีๆ ที่สวนสวยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถนำไปใช้กับสวนกับต้นไม้นะคะสำหรับคน ที่ชอบต้นไม้รักต้นไม้เหมือนสวนสวยนะคะ สามารถนำวิธีนี้นะคะไปใช้และลองดูนะคะว่าจะได้ผลจริงอย่างที่สวนสวยทำหรือเปล่านะคะ ได้ผลอย่างไรนะคะ เพื่อนๆนำกลับมาแชร์ มาเล่าประสบการณ์ให้สวนสวยฟังด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่สวนสวยแชร์ออกไปนี้เพื่อนๆได้รับประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยนะคะ สวนสวยจะได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปดีๆนะคะ แชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่สวนสวยใช้บำรุงนะคะ ดูแลต้นบอนสีแบบนี้นะคะ ต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็เพื่อนๆนะคะ หลายคนมากๆที่กำลังนะคะ เริ่มจะเป็นมือใหม่ในการดูแลบอนสีนะคะ ไปเอฟบอนสีมาไปซื้อบอนสีมาไม่รู้จะดูแลอย่างไรนะคะ เดี๋ยวกดติดตามกันไว้นะคะ กดกระดิ่งช่องสวนสวยด้วยมือเราไว้นะคะ รับรองบอนสีของเพื่อนๆนะคะ สวยงามแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ